หนู <laughs> พี่มีเรื่องมาเล่าให้ฟัง
<laughs> ตกใจมันตกใจ
มันมีมหาวิทยาลัยหนึ่งเขาได้ทำการจัดการทัศนศึกษา มหาวิทยาลัยของพวกนักศึกษาวิศวะการบิน นักศึกษาก็ขึ้นเครื่องบินเรียบร้อย พร้อมบิน กัปตันก็ได้ประกาศก่อนบินว่าเครื่องบินลำเนี้ยเป็นเครื่องบินลำที่นักศึกษาได้ประดิษฐ์กันขึ้นมาเอง เราจะบินไปด้วยเครื่องบินลำที่นักศึกษาสร้างมันขึ้นมา โอ้โห พอนักศึกษาได้ยินก็รีบลงจากเครื่องบินเลย
มันสร้างกัน
ลงกันไปโอ้โหค่อยๆทยอยลงค่อยๆทยอยลงลงจนสุดท้ายหมดนักศึกษาลงหมดเครื่องบินเหลือแต่อาจารย์นั่งกันอยู่ครบเลยกัปตันก็ถามว่าอาจารย์ไม่ลงไปกับนักศึกษาเหรออาจารย์พูดขึ้นมาเลยน้ำเสียงเข้มเลยนะผมมั่นใจในฝีมือของนักศึกษาของผมดีผมรู้จักฝีมือของนักศึกษาของผมดีเครื่องบินลำเนี้ยสตาร์ทไม่ติดด้วยซ้ำ
ไม่ได้กลัวตา ตายังไม่ติด
ผมมั่นใจในศักยภาพของนักศึกษาผมดีมันสตาร์ทไม่ติดหรอกกูบอกเลย